พี่ก็ยังรักษาความปลอดภัยอยู่ปกติไงเพราะพี่จะต้องทำตัวเป็นว่ากูนักรบ
อ่าฮะ ที่เขาเสียบกันเองนี่ใครเสียบใครอะเสธแดง
ใช่ไหม นักรบก็คือนักรบนักรบต้องไปเข้าการเมืองเดี๋ยวถูกเสียบพุงใช่ไหมเราก็ต้องให้อลิสมันเขาเล่นไปเพราะอลิสมันเป็นคนเดียวที่เข้าใจเกมหมดไม่หักหลังอ่ะ
อ๋อ
สรุปแล้วไม่หักหลังกันหมด
อารุสมาจะเป็นคนที่จะต่อสู้ต่อ
อ๋อ เราวางแผนให้แหละเพราะเราคุมกองกำลังให้ไง คุมกองกำลังเขาเดี๋ยวก็จะเทคโอเวอร์การเทคโอเวอร์
แลมโบ้
ก็เทคโอเวอร์โดย staff ไง staff ของพี่ทักษิณเอง ซึ่ง staff ของพี่ทักษิณเนี่ยคือพวก staff ในระบบของการส่งกำลังพลจอหนังอาหารข้าวปลาน้ำไฟส้วมมันมีคนของมันอยู่พอไอ้ตัวนี้ท่านยังอยู่โป๊ะแล้วก็แกนนำเขาก็ไปประชุมที่พรรคเพื่อไทยเรียบร้อยแล้วลงสัตยาบันแล้วเซ็นชื่อแล้วว่า เขาไม่กลับพอไม่กลับเขาก็เติมคนแล้ว labor force 8 ล้านคน
แล้วสามเกลออยู่ที่ไหนเนี่ย
สามเกลอก็ไม่มีที่ยืนดิ เมื่อวานนี้ก็ จตุพรก็ต้องกระโดดเกาะอลิสมันมาแล้ววันนี้พลิกอีกแล้ววันนี้ก็พลิกอีกแล้วก็คือมาพูดเรื่อง มอบตัวกองปราบอีกแล้วเมื่อวานยังสู้ๆอยู่วันนี้ก็มอบตัวกองปราบคือมันเป็นแบบนี้ไม่รู้จะทำไง
ทีนี้คนที่จะฮึดขึ้นมาสู้รอบสองนี่คืออริสมันหนึ่งละสุพรนะฮะ
ก็มีพวกตัวเล็กๆตัวเล็กตัวน้อยพวกยับไอ้ตัวนี้ไม่รู้นะ
ขวัญชัย อ่าฮะ
ตัวนี้ดูเขาไม่ออกเพราะว่าเราไม่รู้ว่า ใครเขี่ยเสียบ้างไง
ครับ
เราไม่พูดถึงการคอร์รัปชันหรือรับเงินเราพูดถึงการซูเอียเขี่ยเสีย พวกที่เขี่ยเสียซูเอียมันต้องมีรายชื่ออยู่เขาต้องไปตรงนั้นแต่อลิสมันนี่คือคนหนึ่งแหละที่คงไม่ได้ซูเอียและเขี่ยเสียคงไม่ได้รับผลประโยชน์ด้วย
อืม ไม่ได้รับการประกันตัวด้วยล่ะส่วนหนึ่ง
อ่า